สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์เกาหลีทุกคนนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่อัปเดต patch ประจำสัปดาห์นะ ในครั้งนี้เป็นการอัปเดต patch ประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2563 โดย patch นี้เนี่ยก็ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรนะ เข้าเกมมาก็เริ่มเลย โดยอย่างแรกของอัปเดตนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง Defense War Defense War ตอนนี้ก็คือพัก 1 อาทิตย์นะครับ จบซีซั่นไปแล้วนะ รอเล่นอาทิตย์หน้าละกัน ส่วนตัวกิจกรรมเมที่เข้ามาให้ทำนะตอนนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมPVP สูงสุดก็คือ 100 ครั้ง แต่มันให้เวลาแค่ 4 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องจ่าย ruby กันสักหน่อยนะ โดยส่วนตัวแล้วผมก็ว่าคุ้มนะ ผมไม่อยากให้พลาด เพราะว่าของรางวัลสูงสุดเนี่ย มันคือโซที่เป็นโซพิเศษสีม่วงที่เอาไว้ใช้กับ O7 Night ได้ 50 โซ มันหายากอะนะ เพราะฉะนั้นยังไงจ่าย ruby คุ้มแน่นอนนะ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีก ซึ่งก็เรียกว่าคุ้มค่า ต่อมาจะเป็นการเปิดนะครับ กระดานหมากรุกของรักตัวละครแล้วก็สัตว์เลี้ยง ก็อย่าลืมไปเปิดกระดานกันแล้วกันนะ ก็จะได้โทปาร์ตไปเล็กน้อย ต่อมาเป็น CM คิดแจกของนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ทุก24 ชั่วโมงมากดรับได้นะ 7 กล่องก็แจกกันไป ต่อมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับร้านค้าโทปาร์ตโดยร้านค้าโทปาร์ตนะตอนนี้เนี่ยก็รีแล้ว แล้วก็ลดราคาด้วย เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาจับจ่ายใช้สอยกัน เหมือนเดิมนะครับ ถ้าแนะนำก็เป็นหิน transfer แบบ Awake แล้วก็ตัวหิน Awake นะ อย่างอื่นก็แล้วแต่เลยครับ ต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมคริสต์มาสอันนี้นะ โดยที่กิจกรรมอันนี้เนี่ยก็เหมือนตอนยอนฮีหรือตอนลูดี้เลย นั่นก็คือให้เรากดคลิกเข้าไปสู้ทำ3ดาว แล้วก็มากวาดล้างทุกวันสะสมดาวแล้วก็เก็บของนั่นเองนะ โดยที่ตัวละครในอีเวนต์นี้เนี่ยที่เป็นตัวเพิ่มพลังโจมตีก็คือตัวเซบาสเตียนนะ แนะนำให้ใส่ลงไปก็จะเล่นง่ายขึ้น หรือถ้าเกิดคุณอยากเพิ่มพลังป้องกันด้วยก็เบลิก้าจัดลงไปนะ แต่ว่าผมว่าตัวละครเพิ่มพลังโจมตีตัวเดียวก็น่าจะพอละ ส่วนตัวของรางวัลที่เป็นจุด peak ก็คือชุดตัว costume เนี่ยก็จะมี 4 คนด้วยกัน นั่นก็คือตัวปลาทอง จูดาสอีฟ แล้วก็แลนกิตนะครับ โดยของปลาทองกับตัวแลนกิตเนี่ยจะฟรีนะ ก็คือคุณสามารถกดเล่นเรื่อยๆแล้วสะสมมันก็จะแจกฟรีให้ อันนี้ของปลาทองนะ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือตัวแลนกิต อันนี้ฟรี ส่วนอีก 2 คนก็คือจูดาสกับอีฟ อันนี้ต้องเสียตังค์ ก็คือเสียตังค์เติมตามปกติเลยเหมือนเซนาพาทั่วไป ในบอร์ดตอนนี้เนี่ยคนก็เริ่มมีการบ่นเรื่องนี้กันแล้วนะว่าชุด costume เนี่ยตกลงจะเอาอย่างนี้แล้วใช่ไหมก็คือจะไม่มีชุด costume พิเศษออกมาตามปกติแล้ว ที่เป็นแบบเสียแค่ ruby กับโทปาเฉยๆเนี่ยจะออกแต่พวกเซนาพาใช่ไหมอะไรประมาณนั้นนะ ผมหวังว่าถ้าเกิดเขาได้รับข้อความบ่นมากๆเนี่ยหวังว่าเขาจะกลับมาทำชุดตามปกติบ้างนะ ไม่งั้นเนี่ยผมว่าน่าจะมีคนไม่พอใจเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะ Seven Knights เคยเป็นเกมแต่งตัวมาก่อนนะ ในระดับหนึ่งมันจะชอบมีชุด costume ออกตามเทศกาลสำคัญพอสมควร ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเทศกาลสำคัญแล้วเขาเล่นไม่ออกอะไรมาสักเท่าไหร่เลยนะ ต่อมาเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการฟาร์มด่านปกตินะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราลงฟาร์มด่านเนี่ยมันจะมีโอกาสออก mimic ซึ่ง mimic ตัวนี้เนี่ยจะสุ่มตก soul ตัวละครพิเศษ 30 soul ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนตอนลูดี้อะไรพวกนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ควรจะฟาร์มนะ ต่อให้คุณเป็นคนสายปล่อยกุญแจขี้เกียจอะไรอย่างนี้ผมก็แนะนำว่าช่วงนี้จริงๆควรจะฟาร์มนะ เพราะว่ามันได้ soul คุ้มมากๆ ไอ soul ตัวละครพิเศษที่ตกมาเนี่ย ต่อให้ไม่ใช่ตัวละครที่เราใช้ มันก็พอจะเอาไปใช้ย้าย soul ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ฟาร์มเยอะๆกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่อง guild war แบนนะ อาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้ไม่มี guild war แบนนะ ใครจัดทีมยังไงก็จัดเต็มกันได้เลยนะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของอัปเดตนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอัปเดตที่มาให้เราเก็บทรัพยากรเหมือนเดิมนะ ด้วยความที่อาทิตย์ที่แล้วมันเป็นอัปเดตใหญ่แล้วก็ตัวละครใหม่เข้าด้วย ส่วนตัวละครใหม่เนี่ย ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะเป็นอัปเดตที่ 3 เดือนมกราซึ่งผมหวังว่าเขาจะเอาตัวอะไรมาคั่นบ้างก็ดีนะที่เป็นตัวละครเก่า เพราะว่าไออัปเดตที่ 3 เดือนมกราเนี่ย เขาบอกมาว่ามันเป็นการ repack เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นตัวละครใหม่ละมั้ง ไม่น่าใช่ตัวละครเก่าเอาละครับ เราก็มาหวังว่าเขาจะเอาตัวละครอะไรมาคั่นบ้างนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ